โดนยุงกัดกันอยู่ไหมคะ ช่วงนี้ฝนตกสลับกับร้อนค่ะ ยุงเยอะมากๆเลยยิ่งตอนค่ำๆค่ะ ยุงเยอะมากๆกัดตัวเรานะอย่าปล่อยให้ยุงกัดค่ะทุกคนวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีอย่างง่าย ๆ ในการไล่ยุง ไล่แมลงนะคะ ไล่ทั้งในบ้านและในสวน
เหลือเชื่อมีแค่ขวดยุงกระเจิงหายเกลี้ยงทั่วบ้าน ทำไมเพิ่งรู้เอาขวดมาทำแบบนี้ยุงหนีไกล แถมสูตรนี้ยังไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูแมลงสาบนะคะ มดแมลงต่างๆในบ้านค่ะ ต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะ สูตรไล่ยุงที่ง่ายที่สุดสูตรธรรมชาติปลอดสารพิษ สูตรนี้ไล่ยุงง่ายๆค่ะ ไม่ต้องจุดไม่เหม็นควันนะคะ ปลอดภัยทั้งคนและปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงจ้า อันดับแรกเลยค่ะ ก็เป็นตะไคร้เลยนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาติ มีฤทธิ์ที่แสบร้อนนะคะ เผ็ดนิดๆ อันดับต่อไปค่ะเป็นกระเทียม น้ำตาลทรายค่ะ ผงชูรส น้ำยาล้างจาน และสิ่งนี้สำคัญมากๆคือน้ำส้มสายชู ตะไคร้ก็นำมาเลยค่ะ สูตรนี้ไล่แมลงได้ดีมากๆ นี่แม่ก้อยก็ซอยมาแล้วนะคะ จะเป็นส่วนใบนะคะ หรือส่วนเงานะคะ ได้หมดเลยค่ะ เรียกง่ายๆว่าสูตรไล่ยุงสูตรนี้นะคะ ใช้ตะไคร้ได้ทุกส่วนเลย ทำไมเพิ่งรู้ไล่ยุงง่ายๆใน3นาทีทำแบบนี้ เตรียมมาเลยค่ะ กระเทียมค่า1หัวนะคะ เราก็โขลกเลยค่ะ ในกระเทียมมีสารซัลเฟอร์ หมักนานมีฤทธิ์เป็นกำมะถันป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี ยุงจิ้งจกตุ๊กแกค่ะ หนูค่ะไม่เหลือค่ะ โขลกเสร็จแล้วเราก็ตักกระเทียมค่ะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะก็คือขวดค่ะ ขวดไล่หนู ขวดไล่ยุง ขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมดนะแม่ก้อยก็เจาะรูนะคะ รอบๆขวดเลยนะ แล้วเราก็นำนะคะ ตะไคร้ที่เราซอยแล้วเรียบร้อยนะคะ บรรจุแพ็คใส่ขวดพลาสติกให้เรียบร้อยเลยค่ะ แนะนำนะคะ ให้ใส่ตะไคร้แบบแน่นๆเลยค่ะ ก็ขอบอกว่าตะไคร้หอมมากค่ะ ขนาดซอย ขนาดแพ็คบรรจุใส่ขวดนี่แม่ก้อยยังหอมชื่นใจเลย ทำไมเพิ่งรู้นะคะ ตะไคร้ไล่ยุงได้ดีมากๆค่ะ ตัดๆซอยๆหั่นๆตามสะดวกเลยค่ะ ช่วงนี้ยังมีฝนตกสลับกับร้อนอยู่นะจ๊ะ ใช้สูตรนี้เลย ตามด้วยค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ บ้านหอมฟุ้ง ยุงไม่เหลือ ใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องหมาน้องแมวก็นำขวดนี้ไปวางให้น้องเลยนะ แนะนำเลยอยากให้กลิ่นแรงๆก็เขย่าเขย่าด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำขวดนี้ไปวางเลยค่ะ ขวดไล่ยุง ไล่หนูไล่แมลงที่ง่ายที่สุดนะคะ ใต้โต๊ะทำงาน มุมอับ มุมมืด ในตู้เสื้อผ้าก็ใช้สูตรนี้ไปไว้ได้เลยนะ ไล่แมลงสาบยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้ค่ะ ทุกคนขวดนี้ดีมากๆทำใช้เลย เหมือนใบแห้งใบยุบนะคะ ใบตะไคร้เพื่อนๆก็มาเติมใส่ได้เลยนะ หอมมากเลยทุกคนทำใช้เลยค่ะ นั่งดูทีวีนั่งเล่นอยู่ค่ะแม่ยุงเยอะจังเลย กัดหนูเจ็บมากๆ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ อันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนทำสูตร2ค่ะ ขวดไล่ยุงที่ทำง่ายที่สุด เราก็นำขวดมาทำขวด DIY อย่างนี้เลยค่ะ ตัดตามคลิปแบบแม่ก้อยเลยนะคะ ตัดเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ เอาคมนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยกรรไกรเอายังคมอีกค่ะ เราก็ใช้ไฟแช็กนะคะ ลนๆเก็บคมของขวดพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ เก็บคมแล้วเราก็ถูๆขวดกับพื้นอย่างนี้เลยค่ะ2ส่วนนะ แล้วก็ประกบเข้ากันอย่างนี้เลยค่ะ เย่ได้แล้วขวดไล่ยุงที่ง่ายที่สุดนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ดักยุงก็ได้ ไล่ยุงก็ได้ ไล่มด ไล่แมลง ไล่แมลงที่อยู่กับต้นไม้แก้พืชใบหงิกงอนะ ไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแก ได้เช่นกันค่ะ ตะไคร้กับกระเทียมนะคะ ที่เราซอยแล้วเรียบร้อย เราก็ใส่ผงชูรสลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำตาลทรายจะไปช่วยสกัดและธาตุสารอาหารนะคะ จากตะไคร้และกระเทียมออกมา ตามด้วยน้ำส้มสายชู สุดยอด ไล่ยุงได้ดีมากๆ ยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบจุดไหนที่มีหนูวิ่งพลุกพล่านมากนำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลยนะคะ น้ำส้มสายชูนี้ไล่หนูได้เด็ดขาดมาก ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นสารจับใบค่ะทำให้สูตรนี้นะคะ ไปยึดติดได้ดีมาก แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โอ้คนไปก็หอมไป มาดูวิธีใช้เลยจ้า ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะ ตักสูตรไล่ยุงสูตรนี้ลงไปค่ะ เราใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ จะไปฉีดพ่นที่ต้นไม้ก็ไล่แมลงด้วย ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นการติดดอกออกผลได้เช่นกัน ไล่แมลงค่ะแม่ ครบจบเลย ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ การอุดตันแม่ก้อยหาเศษผ้ามารัดไว้แบบนี้นะคะทำตามได้เลย สูตรนี้สารพัดประโยชน์มากๆ ไล่ยุงเป็นปุ๋ยน้ำทำสูตรที่ดักแมลงดักยุง เราก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปในขวดเลยนะคะ เอาคนให้เข้ากันหน่อยค่ะหอมมาก สำคัญนะคะ สูตรนี้ดีมากๆ หมักนานนะคะ สูตรตะไคร้จะเข้มข้นนะคะ มีประสิทธิภาพในการดักยุงแมลง และไล่ยุงไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้ดีมากๆ ไล่เพี้ยจักจั่นก็ได้นะคะ
นั่งดูทีวีตอนค่ำๆค่ะแม่ยุงเยอะจังเลย ไม่อยากจุดยากันยุง ไม่อยากได้ควันเหม็นๆนะคะนำสูตรนี้ไปไล่ยุงเลยจ้า ไล่ยุงอย่างง่ายๆ ไม่เหม็นควัน คนปลอดภัยจ้า ไม่ต้องโดนยุงกัดนะ
นั่งดูทีวีนั่งอยู่ตรงไหนชิวๆนั่งอ่านหนังสือนะคะนำขวดนี้ไปวางเลยค่ะ มุมมืดๆมุมอับๆยุงชอบค่ะแล้วก็นำขวด DIY ขวดไล่ยุงดักยุงไปวางไว้เลยนะคะยุงหนีไกลยุงหายเกลี้ยงบ้านยุงกระเจิง ไม่ต้องจุดยากันยุงไม่เหม็นควันด้วยทำแบบนี้เลยค่ะยุงไม่มากวน บ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงนะคะทำขวดไล่ยุงแบบนี้เลยแม่ขายุงชอบเข้าไปในห้องนอนของหนูค่ะแม่ ยุงชอบเข้าบ้านหนูค่ะ ขนาดหนูมีประตูมุ้งลวดกันยุงนะคะยุงยังเข้าไปเลยค่ะ
บ้าน แม่ก็วางไว้ตรง
ห้องครัวค่ะแม่หนูเยอะมากๆเดินกันขวักไขว่เลยเราก็นำสูตรนี้ไปวางเลยจ้า ขวดไล่หนูได้ด้วยไล่ยุงก็ได้จ้า เขาบอกว่ายิ่งหมักนานประสิทธิภาพยิ่งสูงค่ะทุกคนค่ะความเข้มข้นเขาจะสูงค่ะหนูไม่ชอบค่ะนำสูตรนี้ไปวางเลยไล่หนูก็ได้ไล่ยุงก็ได้ไล่แมลงก็ได้จ้า ขวดเดียวรู้เรื่องเลย นั่งกินข้าวตอนเย็นตอนค่ำค่ะยุงเยอะมากๆค่ะแม่ช่วงนี้ก็นำขวดนี้ค่ะไปวางเลยจ้า ไล่ยุงอย่างง่ายๆไม่เหม็นควันนะคะนั่งกินข้าวสบายๆตอนเย็นๆจ้า ไม่ต้องปล่อยให้ยุงกัดเรานะคะ มุมไหนอับๆมุมไหนมืดๆนะคะเห็นหนูวิ่งกันขวักไขว่ค่ะแม่นำสูตรนี้นะคะแบบสเปรย์ที่ฉีดพ่นค่ะเพื่อนๆไปฉีดเลย ให้กลิ่นนะคะเขาฝังอยู่ตามทางเดินของหนูค่ะ เราก็นำสูตรนี้ค่ะไปฉีดเลยจ้าหนูเดินไปทางไหนนะคะเพื่อนๆก็ฉีดเลย เห็นหนูอยู่ตรงไหนค่ะไปฉีดเลยจ้า มุมอับมุมมืด ฉีดไล่หนูอย่างง่ายๆเลย โอ้โหทุกคนสูตรนี้ไม่ได้ไล่แต่ยุงนะไล่แมลงกับต้นไม้ก็ได้ด้วยนะคะสูตรธรรมชาติปลอดสารพิษจ้าโอ้โหนี่คืออาการ หนอนผีเสื้อค่ะเขามาบุกทำลายนะ สูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอมดหนอนแมลงเยอะหนอนผีเสื้อกลางคืนเยอะนะคะมดมากัดกินยอดมะนาวมะกรูดของหนูค่ะแม่ แก้ใบโค้งหงิกงอฉีดพ่นสูตรนี้นะคะแนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเช้านะจ๊ะเป็นปุ๋ยด้วยจ้าไล่แมลงได้ด้วย โอ้พริกนะคะอยากให้ดกค่ะไม่อยากฉีดอยากพ่นค่ะนี่แม่ก้อยก็นำขวดนี้ไปวางใต้ต้นพริกเลยจ้ะ ขวดก็ไปวางแบบแม่ก้อยเลยง่ายๆเลย ไล่มดไล่แมลงไล่แมลงวีไล่เพี้ยไฟไล่แดงทำให้พริกกลับมาดกๆเต็มต้นนะคะโอ้ดกจริงทุกคน มดแมลงเยอะค่ะแม่ขาไม่อยากฉีดพ่นไม่อยากไล่นะคะแค่วางก็ไล่มดไล่แมลงได้แล้วค่ะสูตรนี้เลยค่ะทุกคนดูมะนาวแม่ก้อยซะก่อน นี่ ติดผลดกๆกันอย่างนี้เลยแค่วางค่ะก็ไล่หนอนผีเสื้อได้ด้วยนะ ไล่ผีเสื้อกลางคืนนะคะไม่ให้มากัดใบมะนาวของเรานะทุกคน เราก็วางไว้ที่ใต้ต้นเลยจ้าดูต้นมะนาวแม่ก้อยซะก่อนทุกคนเนี่ย โอ้ต้นเบลอเลย เราก็วางไว้ใต้ต้นเลยจ้า ใต้ต้นมะนาว ใต้ต้นพริกนะคะ วางได้หมดเลยนะ ใต้ต้นเลยจ้า
ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ วิธีไล่ยุงไล่แมลงแบบง่ายๆนะมีโอกาสนะคะทำใช้กันเลยนะคะสูตรนี้นะคะ
ทำ
ไปวางตามจุดที่อับๆมุมมืดๆกันเลยค่ะทุกคนบ๊ายบาย